โอเคครับ สวัสดีชาวเกมเมอร์สายอนิเมะคนด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับเกม Soul Land Time Reverse อีกเช่นเคยนะครับ เดี๋ยววันนี้เราก็จะมาไกด์นะครับสำหรับการตีอิคาคุเนาะสำหรับในส่วนของตัวหมวดตรงนี้นะครับ อ่ะ หมวดตรงนี้เพื่อนๆอาจจะงงว่าเฮ้ยมันจะมาตรงไหนนะครับ ก็คือกดมาตรงนี้นะ แล้วก็อ่ะ มากดที่ ตรงในส่วนของตัวมันจะเขียนว่าฝึกฝน อ่ะตรงนี้ตรงนี้ ฝึกฝนการต่อสู้นะครับ เพื่อนๆกดมานะ มันก็จะนำทางมาตรงจุดที่ผมยืนอยู่นะสำหรับตัวของอิคาคุนะครับ ไปเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ อันนี้นะที่ผมตีไปเนี่ย ผมอยู่อันดับห้านะ เดี๋ยวผมมารีวิวก่อนว่าใช้ตัวละครไหนบ้าง ก็คือ หลักๆเลยนะครับ เราจะใช้ในส่วนของตัวโทเซนคานาเมะนะครับ ตัวนี้ แล้วก็จะเป็นในส่วนของตัวอุราฮาระคิสเกะนะครับ อีกตัวหนึ่งก็จะเป็นในส่วนของอิชิดะนะครับ ตัวนี้คือค่อนข้างที่จะสำคัญเลยนะครับ เรากดเป็นคอคอของตัวของเอ่อโทเซนคานาเมะนะครับอ่ะจากนั้นนะครับเราก็เข้ามากดตีได้เลยนะครับอ่ะผมก็จะให้ดูเนาะคือผมไม่ได้คิดเองนะ ผมก็จำมาจากคนอื่นเขาเนี่ยที่เขาใช้มาก่อนหน้านี้แต่ในเรื่องของเวลาเนี่ยการตีอ่ะมันอยู่ที่ว่าเราพิ้วขนาดไหนนะครับ แล้วก็ที่สำคัญเลยต้อง skill โดนนะครับ หลบให้ได้ skill ให้โดนนะครับ เปิดมาถึงโทเซนนะครับ dash ไปสองทีแล้วก็ใช้ skill ไปเลยครับปึ๊บปึ๊บปึ๊บตีไปหน่อยหนึ่งแล้วก็อุราฮาร่าครับกดไม่ติดนะต้องต้องรอจังหวะนิดนึงเออให้มันวางก่อนแล้วก็สลับเป็นในส่วนของอูริวออกมาเลยครับให้ให้อูริวตีอย่างเดียวเลยนะ อ่าตีไปแล้วก็ dash หลบด้วยก็ดีนะครับนะ dash หลบไปก็ตีแล้วก็กด skill call ของตัวโทเซนนะมันจะอยู่ตรงซ้ายมือตรงนี้นะครับแล้วก็อุราฮาร่าก็วางไปนะแล้วก็อิชิดะก็ยิงรัวๆเลยครับทีนี้มันจะวัดกันแล้วว่า เออใครจะแม่นกว่ากันนะครับ อืมถ้าเราแม่นกว่าแล้วก็ทำ damage ได้เยอะแล้วก็เน้นหลบเน้นอะไรด้วยถ้าเคาน์เตอร์ได้ก็ดีนะแต่ว่าผมกด skill ไปก่อนนะครับ คือมันจะสะสม skill call นะ ต้องให้อิชิดะตีนะครับถ้าเป็นโทเซนตีมันจะไม่ได้เก็บเกรดนะครับ ulti ได้รีบ ulti เลยครับแล้วก็กด skill เลยนะ ulti ปุ๊บกด skill ปั๊บนะครับแล้วก็อุราฮาร่าวางปุ๊บแล้วก็ใช้ skill ต่อแล้วก็อิชิดะออกมายิงครับ นี่ครับมันก็จะเป็นประมาณนี้เนาะอ่าเราก็ตีไปเลยครับไม่ต้องไปสนอะไรครับตีไปเลยอ่าแค่นี้ครับ มันก็จะใช้เวลาอยู่ประมาณ สี่สิบห้า สี่สิบหกวินะครับบางคนก็อาจจะโหน้อยกว่านั้นนะสี่สิบเนี่ย อื้อฮือคือแบบโหดมากนะครับอ่ะก็จะเป็นทีมประมาณนี้เนาะแล้วก็ถ้าเอาจะเอาแบบทีมที่เราจะใช้ ผ่านแบบแน่ๆถ้าใครแบบเฮ้ยโอ้พี่ผมเล่นไม่ไหวนะครับถ้าจะเอาแบบให้มันผ่านเลยนะ อ่าแต่ว่าผมขอเล่นเป็นตรงนี้แล้วกันเพราะว่าต้องยอมรับว่าในในในคอมผมเล่นไม่เก่งต้องเล่นในมือถือนะที่ผมเล่นก็คือในมือถืออะมันก็เลยผ่านนะครับแล้วก็ใช้อิจิโกะบังไคนะแล้วก็อีกตัวหนึ่งก็จะเป็นแชทคุงนะครับปึ๊บประมาณนี้ อันนี้คือทีมที่เราจะเอาให้มันผ่านนะครับแล้วก็ เก็บในส่วนของตัว quest เนาะ บางคนอาจจะเฮ้ยไม่ค่อยพิ้วอะไรยังไงนะครับแล้วก็ใช้เป็นตัว โคบัมบุระแล้วก็แชทคุงนี่แหละครับในการที่เราใช้ในการผ่านเนาะอ่ะเราก็กดมาครับแชทคุงนะจับทุ่มไปครับแล้วก็ อ่ะ มันไม่ต้องไปตีเยอะนะแล้วก็กดออกมาครับ dash หลบมา อันนี้คือเราหลบง่ายๆครับอยู่ไกลๆแล้วก็เดินหลบเอานะครับแล้วก็รอแชทคุงครับ ใครจะ parry หรืออะไรก็ได้นะ แล้วก็กด Q ไว้ครับ ใครกด skill ตรงไหนเป็นปุ่มอันไหนก็แล้วแต่เพื่อนๆอะ ของผมกด Q นะ อ่ะ แล้วก็ใช้พยายามใช้อิจิโกะเนี่ยหลบไว้ หรือว่าใช้แชทคุงหลบไว้ก็ได้ อ่ะ กดมาครับ แล้วก็จับทุ่มไปครับ แล้วก็กดโคมามุระครับ อ่า อ่ะ แล้วก็เทนเคนเมโอครับ ตัวนี้แหละนะครับ มันจะเป็นตัวช่วยที่ทำให้เราเนี่ย ไม่โดน damage นะครับ เพราะว่าปกติแต่ถ้าเราอยู่ข้างล่างเนี่ย เราจะโดน damage นะครับ อ่า เรากดกลางโล่แล้วก็กดขึ้นมานะ ทีเนี้ยเรารีบกด skill เลยนะ เพราะว่า skill มันจะได้ cooldown ครับ อ่า เรากด skill ไปปุ๊บ เราก็ฟันไปเรื่อยๆก่อน เห็นหลอดข้างล่างนี้ไหม เนี่ยตัวเนี้ยนะครับ ก่อนที่มันจะหมดนะครับ แล้วให้เรากดใช้งาน skill ulti นะครับ ปึ้ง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  มันก็ทำ damage เห็นปะ แค่นี้เลยนะครับ มันก็ไม่ยากนะครับ อ่ะ มันก็จะผ่านในส่วนของตัว quest ด้วย ในส่วนของตัวด่านยากสุดก็เหมือนกันครับ ถ้าใครแบบอยากเอาแค่ผ่านก็ใช้ประมาณนี้ได้นะครับ แต่อีกตัวนึงอ่ะ เพื่อนๆจะเปลี่ยนอิจิโกะออกไปก็ได้ เอาในส่วนของอิชิดะเข้ามาก็ได้นะ เวลาเราใช้ยิงเนาะ อ่ะ เดี๋ยวผมก็จะลองเล่นให้ดูนะ อันนี้จะเป็นทีมที่ เอ่อ การันตีการผ่าน แต่ว่าเวลามันอาจจะน้อยนะครับ อ่ะ เราใช้อิชิดะในการที่เราจะเอามายิง หรือว่าใครจะใช้ตัวของโทเซนก็ได้นะครับ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูกัน คือเวลาเนี่ยสูงสุดเนี่ยที่ผมทำได้เนาะ เร็วสุดก็คือ สี่สิบหก วินะ แต่ไม่ ไม่ใช่ทีมนี้นะ ทีมนี้ผมจะให้เพื่อนๆดูว่า เฮ้ย มันผ่านได้นะ อ่ะ แล้วก็ยิงไปครับ อ่ะ เราก็จะเน้นเก็บในส่วนของตัวหลอดอันตินะครับ ของโคมามุระเนาะ เห็นปะ อันนี้เราก็จะได้ทำ damage เพิ่มขึ้นด้วยนะครับ หรือว่าใครจะเอาตัวอื่นมาก็ได้นะครับ แล้วแต่ อ่ะ แล้วก็กดเป็นเคนเมโอไปเลยนะ มันจะเก็บได้ มันจะ มันจะมีอีกนะครับ อันนี้คือแค่เก้านะ มันก็จะเก็บลูกไฟครบสิบด้วยนะครับ ใครจะเอาแค่ไหนก็แล้วแต่นะครับ แล้วก็ตีไปเรื่อยๆก่อนนะครับ มาถึงให้รีบกด skill ใช้งานเลยนะ แล้วก็เดินตามไปครับ เดินตามไปแล้วก็กด skill ใช้งานต่อ ปึ้ง อ่ะ แล้วก็ใกล้จะหมดเวลาเรากด แล้วเตรียมตัว dash หลบนะ เพื่อนๆต้องกด dash หลบ dash หลบไว้เลยนะ อ่ะ dash หลบออกมาเลยครับ แล้วก็กดแชทคุงครับ dash เข้าไป กดใหม่ครับ ปึ้ง อ่ะ อิชิดะ ยิงไหมครับ ใครจะใช้ตัวอื่นก็ได้นะ dash ออกมาก่อนครับ อ่ะ กดแชทคุงไว้ครับ จับทุ่มครับ แล้วก็กดทุบไปต่อเนื่อง อ่ะ อิชิดะออกมายิงไกลๆครับ อย่าเพิ่งกดนะครับ เพื่อนๆเห็นตัวของ เอ่อ เทนเคนเมโอ มันเป็นสีแบบนี้นะ อย่าเพิ่งกดนะ อ่า ให้เราจับทุ่มก่อนครับ แล้วก็ค่อยกดนะ อ่า แล้วทีนี้ก็ยิงไปก่อนครับ แล้วก็ อัลติอิชิดะไป แล้วก็กดเลยครับ เป็นเคนเมียวโอขึ้นมาอีกรอบหนึ่ง มันก็ มันก็ไม่ยากนะครับ เออ แต่ว่าถามว่าต้องพลิ้วหน่อยหนึ่งไหม มันก็ต้องพลิ้วสักหน่อยหนึ่งเหมือนกันนะครับ ให้เราตีไปเรื่อยๆก่อนนะ เดินตีไปเรื่อยๆ เพราะว่าถ้าเราตีไม่ถึงก็ต้องเดินโยกไปหน่อยหนึ่ง อ่ะ ให้เรากด skill ใช้งานอีกรอบหนึ่งก่อน แล้วก็ดูว่าหลอดมันใกล้จะหมดนะ อ่ะ ให้เราหันทิศดีๆนะ ไม่งั้นมันฟันไม่โดนนะครับ อ่ะ แล้วก็ฟันไปครับ อ่ะ แล้วก็กดแชทคุงครับ จับทุ่ม อ้าว จับทุ่มไม่โดน <chuckles> ไอ้ทุ่มไม่โดนนะ พลาด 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 ทุ่มไม่ติด ไม่เป็นไรครับ เหลือ อ่ะ ก็จะเป็นประมาณนี้เนาะ ตะกี้ผมพลาด <chuckles> ทุ่มไม่ติดเขินเลย อ่ะ เห็นเปล่า มันก็จะพอที่จะผ่านด่านได้ แต่ว่าเวลามันก็ เวลามันก็จะเยอะเนาะ เนี่ยที่ผมเล่นได้ก็ประมาณนี้แหละนะครับ สี่สิบหก วิ อาจจะถามว่าอาจจะไวกว่านี้อีกไหม ก็ ก็ต้องเล่นสักอีกหน่อยหนึ่งเนาะ เพราะว่าตัวละครมัน มันคือมันเก่งเท่ากันหมดเลยนะ เพราะว่าเรายืมตัวละครของเขามานะครับเนาะ ตรงนี้นะ อืม ถ้าใครจะทำเวลานะครับ เน้นเป็นในส่วนของตัวทีมที่เขาใช้กันเนาะ ถ้าใครแบบจะเอาผ่านก็เน้นเป็นทีมนี้เลยนะ ส่วนอันดับเนี่ยนะครับ ถามว่าเราได้ของรางวัลไหมนะครับ ก็ได้ของรางวัลเนาะ หนึ่งถึงสิบ นะครับ ก็จะได้เป็นตัวฉายานะครับ แล้วก็เป็นตัวของใบสุ่ม แล้วก็เป็นไอ้เนี่ย ทองทองอันเนี้ยนะครับ เออ ไม่รู้คืออะไรเหมือนกันนะครับ เวลาเหลืออีกตั้ง สิบสาม วัน <chuckles> อีกนานครับผม ไม่ต้อง ไม่ต้องห่วงครับ มันมีเวลาเยอะ เพื่อนๆจะกลับมาแก้เวลาให้มันดีขึ้นกว่าเดิม เราไปฝึกฝนฝีมือก่อนก็ได้นะครับผมเนาะ โอเคนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ สำหรับในส่วนของตัวการทำอันดับ แล้วก็การที่เราสามารถผ่านได้ชัวร์ๆนะ เน้นแบบว่าวน skill ของโคมามุระนะครับ โคมามุระก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่ค่อนข้างที่จะโกงนะ เพราะว่าเวลาเขาบังใครแล้วเนี่ยนะครับ มันจะไม่โดน damage เลยนะครับ แล้วมันก็สวนกับศัตรูได้แบบดีมากๆนะครับเนาะ เกมนี้คือแบบมันหลายตัวมันก็ค่อนข้างที่จะดีนะ เออ แต่ว่าถ้าใครเป็นแบบสายพิ้วสายอะไรเนี่ย พวกอิจิโกะ อิจิโกะบังใครพวกเนี้ยมันจะเป็นตัว damage ที่แบบแรงเวอร์ แต่ว่ามันก็ต้องเน้นพิ้วเนาะ โอเคนะ ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ยังไงก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์ผมด้วยแล้วกันเนาะ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ